บอกทำไม่ได้นะคะทุกคนลองดูนะว่าเขาจะสามารถติด Vespa คันที่แข่งพาได้ไหมคะเดี๋ยวเราไปจู่โจมกันเลยไป คันนี้ทำอะไรคะพี่ดีม
ติดป้าแบบ สำหรับคนที่มีชิลมาแล้วครับผม
ปกติพี่ชอบบอกหนูทำไม่ได้นะคันนี้ทำได้ไหมสรุป
ทำได้ดิครับ ลูกค้ามาแล้วเราต้องทำได้ดิครับ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยเผื่อใครที่อยากจะซื้อไปติดเองนะคะ ว่าจะทำกันยังไงต่อนะ มาดูค่ะ
ลูกค้าที่มีชิวหน้าแล้วสามารถเลือกใช้เป็นขาจับโทรศัพท์แบบปรับอิสระได้เลย อันดับแรกต้องถอดชิวหน้าออกมาก่อน ขั้นตอนการประกอบขาปรับอิสระเข้ากับชิวสามารถทำตามคลิปได้เลยนำพวกตัวยึดรูชิวออกมาให้หมดก่อนแล้วก็ใส่ขากั้นกระจกเข้าไปชั้นในสุดเลย ใส่เสร็จแล้วขากั้นกระจกก็จะอยู่ในลักษณะนี้ถ้าใส่ได้และแบบนี้ถือว่าถูกต้องค่ะนำชิวพร้อมขากั้นกระจกใส่กลับเข้ารูที่เดิมได้เลย เล็งให้ตรงรูดีๆนะแล้วก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ ในส่วนของขาจับโทรศัพท์ติดแล้วจะต้องอยู่ในลักษณะนี้ เพื่อติดกับขาปรับอิสระอย่าลืมขันตรงชิวกลับให้แน่นนะ จับในส่วนของที่จับมือถือขึ้นมาให้ได้องศาและสามารถขันล็อกได้เลย เสร็จแล้วติดตั้งง่ายๆได้ด้วยตัวเองเลย ใครที่ขับ Vespa อยู่อยากมีอุปกรณ์เสริมแบบนี้ไว้ใช้นะคะ สามารถกดได้เลยตะกร้าด้านล่างนะ หรือใครที่อยู่ใกล้ๆบางแว 89 ก็สามารถเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ
นิ่มดีเลยแหละ แต่คันเดียว ที่ล้มเลย
ร้าน Motowolf mall มีช่างบริการติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ